เอาแล้วครับผมอยู่กับผมซักคุณทีวีนั่นเอง ตอนนี้ในเกม Roblox Map jojo Blox นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เรา
คนไม่มีคลิปจะลง
วันนี้เราจะมา <laughs> เฮ้ย บอกตรงๆแบบนั้นไม่ได้ เอาง่ายๆคือตอนนี้เราไม่มีคลิปจะลงนะครับแล้วเราจะมารีวิว
ก็ความเป็นเจ้าจะทำมัน
D4C นั่นเอง
มาเราก็มีคลิปจะลงแล้วก็จากความโชคดีมันที่เจอในบนพื้น
แหม ไม่ ถูก 50%
ไอ้คนโมงจะทำไอ้คนโมงจะทำอะไรก็ต้องสกัดดาวรุ่งหมดเลยเนาะ
โอ้ มึงจะสกัดกูหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับ เราจะมารีวิว skill แม่มึง
ทำนองนั้นแหละ
skill D4C นั่นเอง skill แรกนะครับ ใช้ค่าเลเวล 30 นั่นเอง เป็นการใช้ตัว Q นะครับ กด ต่อยเข้าไป damage ก็ไม่ได้เยอะมากครับผม แต่ต่อยธรรมดา สู้ต่อยธรรมดา น่าจะดี แป๊บเดียวเลือดกูจะหมดละ
ก็คุณเป็นคนแต่เราค่อยถ่ายคลิปแล้วกันนะ คุณเป็นคนแล้วก็
นี่ ถ้าเกิดต่อยธรรมดานี่ง่ายกว่าเยอะเลยนะ
มึงแต่เราก็ถ่ายคลิปแล้วกันนะ
ตายก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพิ่ง
ผมรู้มึงต้องรีวิว skill ไอ้สัตว์
ก็นี่ไง ก็รีวิว skill ก็ต่อยจาก passive ต่อยธรรมดาเนี่ยโคตรไวเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเทียบกับ skill Q แล้วเนี่ย ผมว่า skill ต่อยธรรมดาน่าจะดีกว่านั่นเอง ต่อไปนะครับผมเป็น skill ตัว E นั่นเองนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราวิ่งไปหามอนเนี่ยมอนมันจะมาตีเรา
นี่ตัว E จะเป็นอย่างนี้นะตัว E จะเป็นอย่างนี้นะครับตัว E จะเป็นอย่างนี้นะครับ
พอกดตัว E เสร็จแล้ว ฟึบ เนี่ยครับผม มอนมันจะไม่ตีเราไหนปื้มลองตีเลย
เดี๋ยวแต่ต้องตัวกู
ตีเขาดิตีเขา
ดูตรงไหนอะ
ตี เนี่ยครับผม เราจะไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะครับ ต่ออะไรที่หน้าจอเรายังเป็นสีฟ้าอยู่
แต่กูเห็นฮาร์มอนที่มึงถืออยู่อะ
ไม่ถึงจะเปลี่ยนไปใช้อะไรอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมี passive ของ D4C ติดตัวอยู่ มันก็จะไม่หายนั่นเอง โอเค แล้วกดตัว
อี
E อีกครั้งเพื่อยกเลิกนั่นเองครับผม
ปู
ต่อไป
จับกันตามกูอีก
skill นี้ชื่อว่า Demotion Hop ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับผม ส่วน skill ต่อไปคือ Love Train เป็น skill ที่จะทำให้เรานั้น ยกเลิกการ โดนตีนะครับผม เหมือนกับ skill แรกเพียงแค่ มันจะใช้ได้เพียงแค่แป๊บเดียว เพียงแค่ skill แรกนะครับผม เราจะไม่สามารถโจมตีศัตรูได้นั่นเอง ไอ้เหี้ยนี่ก็ขัดขวางการรีวิวของกูได้ นี่นะครับ ผมกดคลิกแล้วนะครับ กด R กด F กด C กดไม่ได้นะ ก็ถ้าเกิดเมาส์เลื่อนเข้าเลื่อนออกผิดปกติก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านี่ครับรอแต่ข้อเสียก็คือมันต้องรอ cooldown นะครับผม รอ cooldown แม่งโคตรนานเลยกว่าจะกลับมาเป็นร่างปกติได้เนี่ย แล้วเราก็ไม่สามารถใช้ skill พวก skill วิ่ง หรือว่าจะเป็น skill ของพวก ฮาร์มอนหรืออะไรก็ตามไม่สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็กลับมาเป็นโหมดเดิม แต่ถ้าเราอยู่ในท่า Love Train เนี่ย ปื้ม หาตัวที่ถึกที่สุดของมึงมาเป็น dummy ให้กูหน่อยดิ
ตัวอะไรถึง
ตัวอะไรก็ได้ นี่ ไม่ต้องหรอก แต่ถ้าเกิดเราใช้ท่า Love Train นั่นเอง กดตัว R ฟึ่ม มันจะมีแสงออร่าออกมาจากตัวเรานะครับ แล้วเราก็สามารถใช้
อย่างนี้นะ
skill Q ได้ด้วย ใช้ skill ได้หมดทุก skill เลยนะครับผม โดยที่มันจะตีเราไม่เข้า แต่ถ้าเกิดว่า Love Train หาย ไอ้ปื้ม ไอ้ปื้ม ถ้า Love Train หายเราก็จะโดน damage นั่นเอง skill ต่อไปชื่อ Volcano Dimension ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ ไอ้เฮียนี่ก็จะฆ่ากูอยู่ได้
จะทำ
ไอ้ปื้มให้กูรีวิวดีๆเหอะ
ภารกิจ แป๊บนึง
โอเค skill ต่อไปนะครับผม ก็คือการ
เราจะเคลียร์ฝูง monster มหาศาล
กดแล้วปล่อยวงออกมาครับผม คนที่อยู่ในวงเราเนี่ยจะโดน damage คือผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับ skill นี้นะครับผม ก็รู้แค่มันโดน damage แค่นั้นแหละ
ขนาดดูภาคสี่มายังไม่เข้าใจเลยอีกเหรอ
ไม่ ก็กูเห็นแค่มันโดน damage แค่นั้นไง เนี่ยดูดิ
อย่าง monster ตรงนั้นน่าตีจังเลย
โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต่อไปนะครับผมเป็น skill Doppelgang ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับ เป็น skill ตัว C นั่นเอง เดี๋ยวจะกดนะครับ ปุ่ม D4C จะทำการเอาพวกของเราจากอีกมิติหนึ่งมาช่วยกันยิงนะครับผม
เอามันออกมาจากกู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 
นี่แล้วมันก็จะตายอย่างน่าอนาถเป็นไงครับ skill แม่งโคตรโหดเลย จะช่วยกันยิงนะครับ
ไม่โหดหรอก
ความเร็วก็ประมาณกับ กระดับประมาณกับปืนของมิสตา อะไรนะ ชื่อ Stand
คิดไปตั้นนี้โง่
เซ็กพิสตัลลืมชื่อได้ไงวะ ฮะ
จะติ๊กหรือเซ็กก็ได้นะ
ก็ <laughs> สำหรับ Stand ตัวนี้นะครับ ชื่อ D4C มาจากมังงะนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำเป็นอนิเมะ มาจากภาค
โง่เอ้ย มันมาจากดิสต้นชีฟไอ้สัตว์ชื่อเฮียแล้วยังจำไม่ได้
มาจากภาค 7 นั่นเองนะฮะ
แผนการชั่วร้ายเฮียแล้วมันชื่อมันจำกิโลเลยสัตว์
ซึ่งคนใช้ก็คือ
สหรัฐกับอเมริกา
ไอ้เหี้ย กูจะให้มึงพูด ไม่ใช่อะไรกูจำบทไม่ได้
พูดเล่นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนใช้ชื่ออะไรนะปื้ม ที่รู้คนใช้เนี่ยเป็นนายกของประเทศสหรัฐอเมริกา
มึงให้กูไปหาหมดเลยมั้งเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าใช่ปะใช่ปะ
สารขันนะสารขันนะสารขัน
ประเทศของสารขันนั่นเอง ไอ้เหี้ยสารขันแม่ม
ผิดประเทศ
ไอ้ <laughs> เหี้ยทำมาโคตรสะทุนยังเลยอะ ก็ความสามารถก็แค่ ไม่ใช่ก็แค่
แค่นี้แหละ
ก็คือสามารถเอาตัวเองจากอีกมิติมาได้นะครับผม ก็เหมือนกับสมมุติไอ้ปื้มนั่งขี้อยู่ แล้วไอ้ปื้มมีงานต้องไปทำ ปื้มแม่งก็ไปดึงปื้มจากอีกมิติหนึ่งมาทำงานแทน แล้วก็ปล่อยตัวเองนั่งขี้สบายใจเฉิบนั่นเอง ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับผม แต่
เหมือนที่มึงตุยตูดน้องอยู่แล้วมึงไม่ว่ามาทำกันบ้านอ่ะ
ข้อแม้ก็มีอยู่ ไอ้ปื้มมึง ข้อแม้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอันนี้คือความรู้จากในเรื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราไปดึงสมมุติมีโจทาโร่ยืนอยู่ตรงนี้
ตู้ม
ถ้าเราไปดึงโจทาโร่จากอีกมิติมาเจอกับโจทาโร่ในมิติหลัก โจทาโร่จากอีกมิติน่ะ จะตายนั่นเอง
ชนกันเองแล้วก็ตายกันเองชนกันเองแล้วก็ตายกันเอง
เราไม่แน่ใจว่าโจทาโร่จากมิติปัจจุบันจะตายด้วยไหมปื้ม
ห้าม มันเหมือนตัดร่างถอนโคนในจักรวาลหนึ่งอะ
นั่นแหละครับ
จริงสองคนในจักรวาลก็คือหายไปจากจักรวาลรวดเลย
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ D4C ความสามารถก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็
แนะนำ
สำหรับคลิปนี้ก็
ให้ไปอ่านเองดีกว่า
แล้วก็ลืมบอกรายละเอียดนะครับ D4C อ่ะ D4C ค่า Barret level คือ 30 Deposit Hop คือ 60 Love Train 100 Volcano Dimension 120 Double Gang 130 ซึ่งมีโอกาส drop อยู่ที่ 0.5% หรือเอ้ย ไม่ใช่ 0.2% ก็โอกาส drop ต่ำมากนั่นเอง มันจะฆ่ากูให้ได้เลยไหม
แค่อัตราการรู้แค่นี้ยังไม่รู้เลย
แหมกด skill ไม่ทันนั่นเองครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยต้องมากด skill ไม่ทันตลอดเลยอะไม่ค่อยเพิ่งได้มาวันนี้ก็ถ้าเกิดเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ถ้าเป็นพวกโง่บาง
ผมก็เพิ่งเล่น
ไม่ได้กากหรอกไม่ได้กากเรา
ไม่ใช่เพิ่งเล่นหรอก คือเล่นเกมนี้ตั้งแต่
มึงเล่นมา 2-3 วันละ
เมื่อก่อนเคยเล่นเกมนี้อยู่ประมาณปีที่แล้วมั้ง แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับผม เพิ่งกลับมาเล่นก็กากๆหน่อยขออภัยนะครับ คราวหน้าก็จะฟาร์มเวลให้เยอะกว่านี้แล้วก็มารีวิวนั่นเอง สำหรับ damage นะครับ D4C
มีแอคซีมึงมีแอคซีที่รีวิวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูไปรีวิว Act 4ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบกดไลค์ ใครแชร์กดแชร์ ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้บังคับครับ จะกดหรือไม่กดก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์และซับสไครต์
บาย